ค่ะกราบสวัสดีค่ะท่านผู้ชมทางบ้านที่ทุกท่านค่ะ ค่ะมื้อนี้ก็มาพบกับเจข้ามสามตัวเต็งคือเก่าเนาะค่ะ มื้อนี้เจข้ามสามตัวเต็งก็ได้มาติดตามเรื่องราวความฝันกับคุณยายจอยค่ะ คุณยายจอยนี่เพิ่นฝันเนาะค่ะท่านผู้ชม เพิ่นฝันว่าเพิ่นศูนย์ค่ะ ศูนย์แห้งเพิ่นว่าเนาะค่ะ ก็ จักว่าศูนย์ให้ไผเป็นญาติพี่น้องเพิ่นเพิ่นว่าเนาะค่ะ ก็หลังจากนั้นเพิ่นก็ได้มาจุดธูปค่ะ จุดธูป วันโกนเพิ่นว่าเนาะค่ะ วันพระเพิ่นว่าเนาะค่ะ ก็มาจุด จุดไปจุดมาเนาะค่ะกะเบิงตอนแรกเพิ่นก็เห็นเลขสามตัวครบ บัดก็มาเบิงอีกกะ เลขก็หายไปอีกตัวหนึ่งเนาะค่ะ กะ อีกสักพักเนาะค่ะ เลขก็หายไปอีกค่ะก็เหลือตัวเดียวเพิ่นว่าเนาะค่ะ กะ เฮิงไปเฮิงมาก็หายไปเบิดทุกตัวค่ะกะบ่ยังจักตัวค่ะเลขเพิ่นเนาะค่ะ ค่ะ ความฝันของคุณยายจอยหรือว่าเหตุเกิด ขึ้นจริงของคุณยายจอยนี่ สิเป็นจังใดเป็นไปเป็นมาแล้วใด กะบ่เป็นการเสียเวลาเนาะค่ะหากไปติดตามรับชมรับฟังความฝันของคุณยายจอยพร้อมๆกันเนาะค่ะ
กราบสวัสดีค่ะ คุณยายจอยค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่
คุณยาย
ะ
ะจ้า
ค่ะสวัสดีค่
กราบสวัสดีค่ะ
จ้าสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะอยู่ดี
ะ
คุณยายค่ะ
มีแรงสุขุทุกคนเนาะ
ค่ะ
รอบังหันเขาบ่เขาเนาะ
เขาอยู่ค่ะคุณยาย
มัน บ่
ค่ะ
โอ้
เกือบแตกสามตัวเนาะคุณยายเนาะ
โอ้ยโอ้ยโอ้จ้าจ้าจ้า
ตัวเลขที่คุณยายให้ไปกับ604เนาะกับฟันสี่
ค่ะ ค่ะ
ก็เกือบแตกสามตัวค่ะท่านผู้ชม แต่ถ้าผู้ใดตัดเลนก็สิมานกันกับคุณยายอยู่เนาะ
จ้า
04ของคุณยายค่ะท่านผู้ชม ค่ะงวดนี้คุณยายเพิ่นฝันแล้วค่ะเรื่องราวสิเป็นจังใดก็ให้คุณยายเพิ่นเว้าให้ฟังเนาะค่ะ
ห่วยเมื่อคืนนี่บอกกันเนาะเมื่อคืนจะไปใส่ว่าศูนย์ไม่ได้ศูนย์กับศูนย์ จักมาให้ไผจังกระดักกระเดียคือโพดคือเหลือแท้อยู่ซื่อๆก็ให้เขาให้เหมือนหนึ่งมันน่ะ
ค่ะ
บ่แม่นหลอกเอาได้สาธุสาธุผู้ขา
ค่ะ
เว้านำความฝัน คนก็หลายหลาย คนหลาย
จะหาย
ให้เขา
อืมค่ะ
เอากูคือหายแท้กูเป็นอีหยังคือหายคนแต่มือว่าซั่น เขาก็บ่ปากเด้เขาบ่ปากบ่เว้านำเลย เพิ่นก็หายฮืออื้อฮืออยู่ผู้เดียวเพิ่นสูนหลาย เหมือนแห้ง
ค่ะ
แต่เขาเว้าอีหยังนี่เพิ่นจะมาเครียดคัก
จะหายในมุกในใจ
แม่น
อืม
มันห่วยว่ามันคือฝันจังซี่เนาะว่า มันก็ฮู้เมื่อแล้วบัดห่วยกูคือฝันแนวนี้ว่าซั่นบ่ได้โดนฝันคืนก่อนบ่ให้
ค่ะ
บ่ให้เลย มาเมื่อคืนนี่ฝันต่อเมื่อคืนนี่ แต่ว่าตื่นขึ้นมาว่าก็ลูกชายบักหลาแม่คือศูนย์แท้จนเหงื่อแตกเหงื่อแตนหูเมื่อมาเปิดพัดลมอยู่ดิ
โอ้ ค่ะ
ผู้มันหลานผู้มันอยู่นั่นนะ โอ้ยแม่เป็นอีหยังล่ะมันวะ จักแม่หายไปแม่จุดใจหายเหงื่อแม่แตกเพิ่นเลยนี่วะ
ค่ะ
มันก็เฮ้ย เจ้าย้านมันว่า มันย้าน
แต่ว่าในใจนั่น
เครียดแฮง
ก็เครียดแฮงแต่ว่าหันจักเครียดให้ไผ
เครียดแฮงสูนแฮง บ่ฮู้ เครียด มันจะเกี่ยวกับเลขธูปบ่
ค่ะ ก็บ่แน่ได้ค่ะคุณยาย
อันมันจะเกี่ยวกันบ่เดี๋ยวให้เบิ่งลูกเลขธูปก่อนเนาะเดี๋ยวจังตีความเลขออกมาเนาะ
ค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะ
ธูปนี่จุดมื้อคืนบ่คุณยาย
จุดมื้อวันศีลแปด
ศีลแปด
มันโกน
ค่ะ
มันโกนเลย
จุดได้จักมื้อแล้วค่ะ
มันโกนงวดก่อนบ่แม่นมื้อนี้งวดนี้ งวดที่ผ่านมานั่นน่ะ
ค่ะ
ค่ะ
แค่จุดว่างวดที่ผ่านมาน่ะ นี่วันจุดวันโกน นี่ เลขยายจุด นี่ เลขธูปเด้อ
ค่ะ
ค่ะ
อวยมากทีนี้ค่ะนี่อวย
นี่เลข
ค่ะ
ค่ะ
ธูป
ค่ะ
ป่วยมาอีกค่ะ
201เนาะคุณ
ค่ะ
แม่น
ยายเนาะ
บาดนี้ยามมื้อเช้ามายายก็กวนเฮือนถูเฮือนแล้ว เข้าไปในเฮือนแล้วไปเบิ่งธูปเลขหนึ่งเสีย
ค่ะเอาให้เพิ่นเบิ่งเลยค่ะตอนเด็กหนึ่งเสีย
ยังแต่อัน ยังแต่อัน20
ค่ะ
เดี๋ยวเด้อ โอ้ยยากแฮงปั๊มๆเปื้อๆ
มังหันกะ201เนาะตอนเพิ่นบ่ทันเสีย
แม่น อันตัวนี้นี่ตัวนี้มันเสียแล้วยามมื้อเช้าเด้นี่
ค่ะ
ตัวนี้ยามมื้อเช้า
ยามมื้อเช้ามื้อต่อมาแม่นบ่คุณยาย
แม่นตื่นยามเช้ายายก็เลยกวนเฮือนถูเฮือน เลขหนึ่งยายเสีย
นี่เหลืออยู่20
20
แต่ว่าหนึ่งเสียไปแล้วเนาะ
หนึ่งเสียไปแล้วอีหลีตัวนี้
ค่ะ
บาทนี่ยกออกมาเอาหันเลขสองยังได้เนาะพี่น้อง
มังหันก็มีเลข
ค่ะ
แม่นยังเลขสองบาทนี้เลขศูนย์เสียอันเลขสองเสีย
20 เหลือแต่เลขศูนย์อันเดียว
ค่ะ
บาทนี้เลขสองเสียเหลือแต่เลขศูนย์ตัวเดียวโคโล
เงือดแห้งเนาะ
เหลือแต่นี่เด้อเหลือเท่านี้อีหลี
เงือด นี่เอามาใกล้ๆนะคะนี่เอามาใกล้ๆ
นี่
เอา
เหลือแต่เลข
มาอีก
เหลือแต่เลข
ศูนย์
ค่ะเอามาอีกค่ะ
ศูนย์เด้อนี่เหลือแต่เลขศูนย์
บ่มีหายอีกเลย
หายไปอีกแล้ว
บางหันก็เห็นนำกัน
ค่ะหาย
เบิด
บางอันเห็น
เลย
ทุกคนเนาะ
นำกันเบิดทุกคนเลขสองยัง
ค่ะ เลขศูนย์
เพราะว่า
อยู่
หายอีกแล้วค่ะ
คุยกันไปหน่อยเดียวหันมา
แม่น หันมาเลขสองเสีย
อ้าวเลขศูนย์หายอีกแล้วนั่น
เลขศูนย์หาย
เอาขึ้นมาเบิ่งคุณยายเลขศูนย์หายอีกแล้ว
แน่ไป
ค่ะ
เอาคือใส่เอามาใส่ยายเอามาใส่นี่
อีกแล้วนาง เอาไปอีกแล้วพี่น้อง
ศูนย์หาย
ไปอีกแล้วเอาอีกแล้วเลขศูนย์
ไปอีกแล้วเด้อโอ้
ค่ะ
นี่ค่ะค่ะ
ขนลุกขนลุก
หายไปอีกแล้วค่ะ
หายไปอีกแล้วค่ะสาธุเด้อลูก
ขนลุก ขนลุก
ค่ะ
หลาน
สาธุสาธุเอานางไปได้จังไดล่ะลูก
มา บ่ได้มาลบหลู่เด้
หายเบิดทั้ง
อ
ไปเวิร์นเลยธูปกระแตกเนาะ
สามค่ะ
ถูกกระแต ลูกหลานบ่ได้มาลบหลู่มา
อันอีหยังคือเป็นจังซี่
ค่ะนี่ก็เป็น
หา กินหายา
อันนี้ก็เห็นกับตาเนาะค่ะ
เห็นกับตาดู
คนคิงลูก
มาครั้งแรกเห็น
เบิ่งแหน่ล่ะ
เอ้า ตั้งแต่คุณยายเคยจุดมานี่ตัวเลขบ่เคยหาย
มันไปซะ บ่เคยเป็น
โอ
นี่เป็นธูปด้อกแรก
ค่ะ
แม่นดอกธูปดอกแรกที่
ที่หาย
โอ้ย
เป็น
คนคิงลูกยาย
หายแบบซึ่งๆหน้า
แม่นซึ่งๆหน้าเลย
หายให้เห็นแบบชัดเจนเลย
นี่บ่แม่นเว้าเอาเนาะเห็นนำกันเนาะพี่น้อง
โอ้ยตื่นเต้น
ค่ะ
โอ้ย
เบิ่งแหน่
ตื่นเต้นแห้งเลยนี่
ห่วย
หายซึ่งๆหน้าเลยนี่
มันสิอยู่หรือมันสิไป
ก็บ่แน่ค่ะ คุณยาย
เฮาสิเอาจังใดดีบัด
ก็ให้ท่านผู้ชมเพิ่นไปพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะเนาะ
แม่นแม่น
บัดนี้ตัวเลขของคุณยายงวดนี้มีบ่
งวดตัวเลขงวดนี้ยายก็สิฟันศูนย์เดี๋ยว
แต่ว่า
ฟันศูนย์รองเก้าเหมือนเดิมนะลูกนะ
ธูปก็แตก ธูปก็แตกเครื่องเด้
ค่ะ
เออ
ธูปแตก
ฟันศูนย์รองเก้า
ฟันศูนย์รองเก้า
ค่ะ
เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริงเลยเนาะ
ลูกหลานที่
ที่จริงเลยต่อหน้าต่อตาเฮาเลย
ต่อหน้าต่อตาเลยเนาะ
สาธุลูกหลานบ่ได้มาลบมาลูเด้
บ่ได้ลบหลู่บ่ได้บ่เพิ่นบ่ว่าลบหลู่ดอก
อ ค่ะ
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 ก็ว่าเป็นหยังคือให้อันเลขหนึ่งเสีย ก็เว้าได้ยามมื้อเช้าเอ้ามันเสียไปไสไผมาเฮ็ด ก็ว่าจังซี่
เมื่อกี้นี่มี20 ก็คุยกันไปกันมาเลขสองหาย
แม่น เออ
บัดนี้ก็มาเว้ากันอีก ก็มาเลขศูนย์หายอีกบัดนี้บ่มีหยังเลย
หันไป
ในถูก
เฮาบ่ได้ตั้งกล้องเนาะตอนมันหายเนาะ
ค่ะ
ก็ว่าซ้อมกันอยู่ในเนาะก็จังว่าเว้ากันอยู่
ซ่อมจังว่านางซ่อม
แต่ว่าสามช่องนี่ได้เลขเบิดแต่ว่าช่อง ของ ข่อยบ่มีเพราะว่าหายก่อน เลยบ่ได้ เลยบ่รู้
อ่า
โอ้มันเพิ่นหายก่อน
บ่ได้บ่
หายบ่ได้หายก่อน
ก็ได้แต่ตัวนี้เนาะ
ค่ะ
เพราะว่าเพิ่นหายก่อน
แต่ว่าเอา สามตัวน่ะที่แน่ๆเลขถูก
เลขธูปสามตัวก็คือ201 ค่ะ
201
ค่ะ
ท่านผู้ชม
คุณยายสิเอาเขาบ่
1เป็น7ก็ได้ ฮะ
201เอาเขา
เอาเข้า
ค่ะ
เอาเขาเขียน
เพราะ
เอาเข้า
ลงเลย
ว่า
ไป
เหตุการณ์จริงเกิดขึ้นเนาะเห็น
แม่นแม่น
เหตุการณ์จริง
ต่อหน้าต่อตา
แม่นแม่น
ขนคิงลูก
ค่ะ
เออ
เฮ้ย
วันนี้ตัวเลขเพิ่มเติมนอกจากเลขธูปมีบ่คะคุณยายงวดนี้
ยายเอาเลขธูปและเลขฝันยายนี่ความศูนย์นี่เอาแต่มีศูนย์ลูก
ค่ะศูนย์หยังคุณยายมัก
ศูนย์ยายเรียกว่า05กับ04 เอา 40ถ้ายาวต่อ 04 เอา40
05กับ 04 เอา40 เนาะ เอา05กับ 40สามตัวมีบ่คุณยายงวด
แม่น สามโตยายอยากได้อยากให้เอาเจ็ดใส่ดีบ่ ยายก็มักอยู่ได้ฝันว่าได้ไปจับลูก
เอา
ยายฝันว่าได้จับโลงแต่มือหาแต่หานี่มันหลักร้อยมันงวดนี้ยายว่ามัน เว้าอีหลีเด้คือเฮาเว้านี่คันยายว่าตัวใดบ่มาคือบ่มาเด้
ฝันว่าได้จับโลงโลงไผคุณยาย
ค่ะค่ะ
บ่ฮู้ ตื่นเช้ามายายได้ไปงานศพบัดได้ไปอีหลีเด้
อ๋อ ค่ะ
ในมื้อนั้น ได้ฝันว่าได้จับแล้ว ยายไปงานศพ อีสินมันตาย
จับในความฝันนั่นได้จับโลงได้ไปร่วมงานศพ
จักโลงไผ ตื่นเช้ามาได้ไปร่วมงานศพ
ในความฝันได้ไปร่วมงานศพบ่
ไป
แต่ว่าจะงานศพไผบ่รู้
บ่ฮู้
บ้านไผรู้บ่คุณยาย
โอ้ยคือจังอยู่วัดก็คือจังบ่แม่นวัดคืออยู่บ้านคือบ่แม่นบ้านนะ ไปเด้ไปนั่นมีผู้หญิงอยู่ มีผู้หญิงอยู่หั่น คนละ4 6 7 8คนผู้เฒ่านั่งอยู่ข้างล่าง มี8คน
แปดคน
แต่เขาบ่เว้านำยายได้ยายเว้านำเขา
แปดคนนั่นเพิ่นอยู่นำกันอยู่ข้างบน
แม่นอยู่นำยาย
อยู่นำโลง
ยายก็เลยไปจับ
บัดนี้ข้างล่าง
โลงศพ
ค่ะ
เด็กมาอีกแล้วค่ะนะ
ฮะ
นี่นั่นเด็กมาอีกแล้วนะ เห็นบ่
บ่
แม่นบ่น่ะ
อุ้ยยายขนลุก
กะเลขศูนย์ตัวเก่ามาอีกนะ
บ่
แม่นมาเลขศูนย์ตัวเก่านะ
อุ้ย
เลขศูนย์ได้นั่น
อยู่ทางไหนเห็นบ่
ค่ะบัดนี้จับโลงนั่น ผู้เฒ่านั่นนั่งอยู่ข้างล่างจักคนคุณยาย
ผู้เดียว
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 แต่ว่าอยู่ข้างบนนี่ผู้หญิงรุ่นคุณยายนี่บ่หรือ
แม่นแม่น
แปดคน
แปดคน
รวมคุณยายนำบ่
รวม
อืมแสดงว่าในงานศพนั้นมีแต่ผู้หญิง
มีแต่ผู้หญิงเขาบ่เว้านำยายได้ยายเว้าผู้เดียว
โอ้
เขาบ่ปากนำเลย
ไปจั่งใดมาจั่งใดคือได้ไปจับโลง
เขาเอิ้นให้ไปงานศพให้ไปจังว่างานศพไผไผมันก็ตายดูตายแด่แท้ยายหรือว่า
ค่ะ
ไปฮอดว้าย
ผู้หญิงบ่คุณยายมาเอิ้น
มีผู้หญิงจักมันเสียงมามันก็เขาว่าให้ไป
จัก
เขาว่าให้ไป
เสียงนั่นผู้หญิงหรือเสียงผู้ชาย
ผู้หญิง
เสียงผู้หญิง
แม่นว่าไปงานศพเด้อว่าซั่นก็เลยไปนำเขาก็ไป
ค่ะ
อ๋อ
อีหลี ไปฮอดเฮ้ยไผคือตายได้ตายดีแท้เลยว่ะยายเลยเอามือยายไปจับโลง ดอกไม้เต็มระยิบระยับ
ค่ะ
ไปจับโลงย่างออก มันเนี่ยมาข้างล่างเอาแม่ยายน่ะคือนั่งอยู่ผู้เดียวว่ะ ว่าซั่น นั่งอยู่ผู้เดียว หมู่อยู่นำกันนี่เขาบ่ปากนำพ่อคน ก็เลยว่าข่อยเมื่อก่อนเด้อว่าซั่นอยู่โดนเติบได้อยู่นำเขา
อืม
ข่อยเมื่อก่อนเด้อว่าซั่น จักอีหยังเว้าก็บ่เว้านำว่าซั่น ว่า
บัดนี้คุณยายก็เลยสิเอาเจ็ดใส่
ยายอยากเอาเจ็ดใส่เพราะว่ายาย
เจ็ดหยังคุณยาย
70ก็ได้ เพราะว่าศูนย์ยายฟันอยู่แล้ว
704 อุ๊ย705จั่งซี้บ่
705
705 740
แม่ ยายว่าเด้
เท่าที่เคยฝัน คุณยายเคยฝันเห็นโลงเห็นหยังบ่
ตั้งแต่กี้เฮาฝันเห็นโลงอยู่เนาะ
ค่ะ
ฝันเห็นโลงศูนย์มาเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
งวดใดเราจำบ่ได้แล้วมันก็บ่ได้อันนี้ไว้เนาะ
ค่ะ
งวดนั้นน่ะฝันเห็นบ่ฝันว่า
ค่ะศูนย์ค่ะศูนย์มาค่ะ
เห็นโลงศพอันว่าอัน ว่าสังฆราชตาย
ค่ะ
ศูนย์มาได้งวดน่ะ
ค่ะ
ค่ะ
อันนี้มันบ่ฮู้ว่าเป็นไผตื่นเช้ามาก็ได้ไปงานศพอีหลี
อืม
ค่ะ
ไปอีหลี
ที่แน่ๆก็ ยายฝันนี่ก็เป็นศูนย์เนาะฝันเห็นโลง
แม่น นี่ล่ะ
ในความฝันก็จักศูนย์ให้ไผอีก
บ่ฮู้ ฝันอีหลีเด้
คือเฮ็ดจั่งใดงวดนี้ก็คือมั่นใจศูนย์เนาะคุณยายเนาะ
มั่นใจศูนย์มั่นใจศูนย์แน่
ค่ะ
ไผสิว่าตัวใดก็สร้างบ่ฮู้นะ
ความฝันของคุณยายมีหยังเพิ่มเติมอีกบ่
บ่มีลูกมีส่ำนี้ล่ะ
ค่ะขอบคุณแนวทางความฝันแนวทางตัวเลขที่เราให้ท่านผู้ชมทางบ้านเฮารับชมรับฟังเนาะค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะนี้เราก็มาสรุปตัวเลขของคุณยายจอยค่ะเลขคุณยายจอยนี่กะเพิ่นกะฟันศูนย์ร่องเก้าค่ะเลขถูกเพิ่นกะ201ค่ะ201
ค่ะสวัสดี
705 740ค่ะ ค่ะก็1 กรกฎาคม 2567ค่ะ ก็ให้ท่านผู้ชมมาไปเป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลค่ะ ค่ะโชคโชคมันมันลำลำรวยรวยแห้งแห้งปังปังไปกับความฝันของคุณยายจอยค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้เจคำสามตัวเต็งนั่นเด้อค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้เจคำสามตัวเต็งขอจบไปเพียงเท่านี้ คลิปหน้าพบกันไหมสวัสดีค่ะ